เด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าแฟนตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นจากสื่อเพราะว่าโตโน่ก็ทำประโยชน์เสียสละมากมายหลายเรื่องก่อนหน้านี้เนาะถึงวันนี้ก็ควรจะได้รับกำลังใจ จริงใจเล่าค่ะทุกคนขาตามเรื่องต่อยอดและขยายประเด็นที่สำคัญในวงการก็คือ ความรักที่มันน่าจะจบลงแล้วระหว่างโตโน่ภาคินนะคะกับสาวสวยสาวเจียงใหม่นะเจ้าน้องณิชาสองคนนี้คบกัน7ปีเป็น7ปีที่มีภาพมีความน่ารักมีการให้เกียรติกันมาตลอดแต่สุดท้ายจบไม่สวยเพราะอะไรก็เพราะว่าฝ่ายชายคือน้องโตโน่เนี่ยค่ะไปมีความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของของผู้หญิงคนนั้นเขาออกมาแฉเลยกลายเป็นประเด็นก่อนสงกรานต์และตอนนี้โตโน่เคลื่อนไหวแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่พี่บอยจะเล่าและพี่บอยจะขยายความทั้งหมดขอบคุณทุกคนนะคะที่จะกด subscribe จะกดติดตามจะกดคอมเมนต์พี่บอยขอเป็นกำลังใจให้กันนะคะและที่แน่ๆก็คือขอบคุณฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมของเราค่ะฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะครีมเปลี่ยนสีผมนะคะใช้แล้วผมเงางามไม่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นเรื่องแสบหนังศีรษะนะคะกลิ่นหอมและไม่ทำลายหนังศีรษะของเราค่ะตัวเนื้อครีมเข้มข้นที่เห็นเนี่ยนะคะเขาสกัดจากสารจากธรรมชาติแล้วก็รวมกันเป็นส่วนผสมที่ทำให้ผมเราเงางามดูสุขภาพดีค่ะขอบคุณฟาเกอร์สำหรับการสนับสนุนรายการจริงใจเล่านะคะกดปักตะกร้าไว้แล้วคุณก็สั่งซื้อได้เลยหรือซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้หรือซื้อในร้านเสริมสวยทั่วไปได้เลยค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ฟาเกอร์ผลิตภัณฑ์ที่พี่บอย แนะนำและอยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้นี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่อยู่คู่กับความสวยความงามของคนไทยมาหลายปีแล้วนะคะมาเข้าเรื่องกันทุกคนค่ะเรื่องที่บอยจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าเป็น step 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 นะคะแต่ต้องเล่าตรงนี้ก่อนล่าสุดเคลื่อนไหวแล้วนะคะโตโน่เนี่ยไปงานสงกรานต์ที่จังหวัดสุโขทัยเจ้าตัวจับไมค์ร้องเพลงนะโตโน่ and The Dust วงของเขาเนี่ยค่ะโตโน่พูดประโยคนึงบนเวทีซึ่งแน่นอนว่าเป็นประโยคสั้นๆแต่หน้าตา ก็ซีเรียสเหมือนเดิมนะตามสไตล์โตโน่แล้วก็พูดในเนื้อหาที่มันสื่อความเอาชัดๆก็คือยอมรับในความผิดพลาดของชีวิต
เคยเจอกับความรักที่ดีๆ ขอเสียงคนที่ เคยเจอกับความรักที่ดีๆ แต่เราที่มันเลว ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม เพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจ วงของเราชื่อวงว่า The Dust นะครับ ชื่อเพลงว่า เพิ่งรู้หัวใจตัวเองครับ
โตโน่พูดว่าขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักดีๆแต่เรามันเลวขอเสียงคนที่ผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม
ที่ เคยเจอกับความรักที่ดีๆ
เพลงนี้ก็คือเพลงที่เขาจะร้องเนี่ยนะคะขอมอบให้กับทุกคนที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจ แค่นี้พี่บอยว่ามันสื่อความละ ว่าหนึ่งโตโน่ยอมรับผิดกับความเจ้าชู้ของตัวเองที่ไปมีความสัมพันธ์กับสาวคนหนึ่งจนออกมาถูกแฉว่านะว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีแฟนแล้วเป็นตัวตนโตโน่ร้องเพลงเสร็จแล้วก็
แต่เราที่มันเลว ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม เพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่
ร้องจบพอจบเนี่ยโตโน่พูดต่อบอกว่าขอโทษทุกคนเด้อสำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมดผมก็เป็นคนคนหนึ่งแหละครับแมนๆนะเนาะตามสไตล์เขา
ชื่อเพลงว่า เพิ่งรู้หัวใจ
ขอโทษครับแล้วก็อย่างที่บอกแหละผมก็เป็นคนคนหนึ่งก็คือคนที่มันมีความผิดพลาดกันได้ซึ่งอันนี้พี่บอยก็อยากให้ทุกคนมองกันเนาะว่ามันก็เป็นมนุษย์จริงๆผิดพลาดกันได้แล้วก็สิ่งที่เขาเคยทำในอดีตมันก็น่าจะช่วยลบล้างหรือว่าช่วยทำให้เรื่องที่มันดู รุนแรงเข้มข้นเนี่ยเบาบางลงได้ไหมเพราะว่าโตโน่ก็ทำประโยชน์เสียสละมากมายหลายเรื่องก่อนหน้านี้เนาะประเด็นที่พี่บอยอยากจะพูดต่อมาก็คือ พี่เมย์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เนาะ แล้ว มันมี2ประเด็นใหญ่ๆนะซึ่งประเด็นแรกนะก็คือผู้หญิงที่โตโน่คบด้วยแล้วถูกผู้ชายมาแฉเนี่ยจริงๆแล้วคือใครซึ่งพี่เมย์เนี่ยพูดผ่านสื่อบอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวที่เข้ามาดูแลในช่วงที่เธอป่วยมีความสัมพันธ์เนี่ยเพราะว่าโตโน่จบความสัมพันธ์กับณิชา ไปแล้วซึ่งมันก็มีทั้งมูลความจริงและไม่เป็นความจริง ความจริงก็คือว่าเข้ามาจริงเข้ามาในฐานะผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัว แต่แฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาก็ออกมาพูดว่าโตโน่ได้รู้จักกับแฟนเขาตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วแฟนของเขาไปเป็นพิธีกรจากนั้นก็DM มาติดต่อกันมาเรื่อยๆก็เหมือนว่าจะให้ไป รับงานต่อบทละครกับโตโน่จากนั้นก็เริ่มพูดคุยกันนั่นแหละแล้วก็กลายเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่มันก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่เป็นขี้ปากคนก็ชอบนะประเด็นแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีบางส่วนที่พี่เมย์พูดตรงนะแต่อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดส่วนประเด็นที่2ที่บอกว่าโตโน่ไปคบกับสาวคนใหม่เพราะว่าห่างกับณิชาเนี่ยอันนี้คงเป็นประเด็นที่อาจจะไม่รอบคอบพอในการที่จะให้เหตุผลผ่านสื่อและมาทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สร้างประเด็นให้มันดูดีแต่สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่โกหกเพราะว่า20 กว่ามีนา 21 22 มีนาโตโน่กับณิชายังตอบคำถามอยู่เลย
มันเป็นเรื่องที่ มันยังไม่ใกล้เร็วๆนี้อย่าพึ่งดีกว่าใช่เราต่างคนต่างทำงานกันเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
นะเรื่องความรักเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังมีการให้สัมภาษณ์ของณิชาในช่วงวันเปิดตัวภาพยนตร์ที่เขาเล่นนำอยู่แสดง
ถ้าวันนั้นมันจะมาถึงเดี๋ยวว่ากัน
ผมว่าถ้าผมจะโทรไป
นำอยู่เนี่ยณิชาก็ยังพูดในมุมมองความรักกับพี่โตโน่ที่ยังเป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้น
เขาตามผมไม่ทันหรอก
ว้าว
มันก็ไม่มีสัญญาณอะไรที่ดูว่าณิชากับโตโน่แตกหักแยกย้าย
ตอบไม่ถูกเลย
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนมองว่านี่คือการคบซ้อนของโตโน่
มันสมมติไกลเกินน่ะไม่กำหนดดีกว่าเราปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติ
หรือเป็นการคบที่เรียกว่าแวะระหว่างทาง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องฉาวจริงๆนะคะหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ความบอบช้ำของหัวใจของณิชาเนาะ เพราะว่าณิชาเองเนี่ยเกิดวันที่ 12 เมษายนอายุครบ 29 ปี แต่เรื่องราวเฉาๆร้ายๆเนี่ยมันเกิดขึ้น 10 แล้วก็เข้มข้นจนถึงวันที่ 11 พูดง่ายๆว่าก่อนวันเกิด 1 วัน เพราะฉะนั้นวันเกิดณิชาปีนี้ก็เลยกลายเป็นวันเกิดที่ขมขื่นของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะซึ่งแทนที่จะเป็นปีที่มันสดใสเพราะว่าดูความรักมันสุกงอมเต็มที่แต่กลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเต็มที่ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่า smooth สักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเรื่องที่หลายคนก็ให้กำลังใจณิชาเนาะแล้วก็จากแหล่งข่าวที่พี่บอย ทำการบ้านสืบค้นมาเนี่ยก็พบว่าณิชาเนี่ยรู้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่แฟนหนุ่มของเขาณเวลานั้นกับสาวคนหนึ่งซึ่งถูกแฟนผู้หญิงเนี่ยออกมาแฉเนี่ยเธอตอนนั้นเขากำลังทำผมอะ จะไปงานอะโปรโมทหนังอะแล้วรู้จากมือถืออะเธอคิดดูว่าเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าแฟนตัวเองอะไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นแล้วเป็นข่าวใหญ่จากสื่อแล้วคนก็เมสเสจมาหาน้องให้กำลังใจณิชาเยอะมากๆนะคะมันเลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนก็ใช้คำว่าสงสารณิชามากๆเพราะว่าณิชาเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงเรียบร้อยเป็นนักแสดงเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีมากๆแต่สิ่งที่พี่บอยประทับใจเนาะ ในช่วงเวลาที่มันเลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการอวยพรวันเกิดของแม่ยุ้ยซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องณิชาเนี่ยเป็นสาวเจียงใหม่นะถ้าพี่บอยจำไม่ผิดแม่ยุ้ยเนี่ยอวยพรลูกสาวได้น่ารักก็จะพูดตรงๆว่ามันก็เจ็บปวดนะถ้าฉันเป็นโตโน่ฉันอ่านฉันก็ รู้แล้วล่ะว่ามันจะเป็นยังไง แม่ยุ้ยของณิชาเนี่ยอวยพรบอกว่า Happy Birthday นะลูกลูกสาวที่แสนดีของแม่ปีนี้แม่จะไม่พูดอะไรมากแค่จะกอดน้องให้มากๆในทุกๆวันจะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้มคือคำว่าน้องเนี่ยคนเมืองอะเจ้าเวลาเป็นน้องลูกสาวเปิ้ลอู้กับลูกสาวเปิ้ลจะน้องเจ้าก็คือลูกสาวอย่างเงี้ยนะคะจะส่งพลังบวกให้น้องเสมอปีนี้29ขวบแล้วแม่บอกได้เลยว่าตั้งแต่นี้และหลังจากนี้ท้องฟ้าของลูกจะสว่างสดใสถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะขอให้ลูกของแม่สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจและมีความสุขกับปัจจุบันอนาคตที่จะถึงอดทนนะที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่จะเข้ามาด้วยสติมีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติของมนุษย์แต่ขออย่าให้ทุกข์เข้ามาบ่อยพวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆพร้อมที่จะเคียงข้างน้องในทุกวันแล้วก็บอกรักสุดหัวใจ ไม่มีประโยคไหนที่รุนแรงเลยแต่คำว่าฝุ่นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็อย่างที่บอกกันเนาะโตโน่บอกว่าจะไม่แต่งงานกับณิชาถ้าประเทศไทยยังมี PM 2.5 ไม่รู้จะลิงก์กันเกี่ยวกันหรือเปล่าหรือประโยคที่บอกว่าให้ณิชาต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาด้วยสติและก็ความทุกข์ที่มันมาถึงเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสัจธรรมซึ่งคุณแม่น่ารักมากและพี่บอยเจอคุณแม่ในวันที่ไปที่พระธาตุพนมที่นครพนมวันที่โตโน่เขาข้ามว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อจะระดมทุนนะครอบครัวณิชา แล้วก็คุณแม่โตโน่แล้วก็น้องณิชาก็ไปให้กำลังใจยืนริมโขงดูอะไรต่างๆเนี่ยได้เห็นความน่ารักของคุณแม่ของน้องณิชาเนี่ยพี่บอยบอกได้เลยว่าคุณแม่เนี่ยดูแลเคียงข้างลูกสาวอย่างเต็มที่จริงๆถือว่าเป็นการอวยพรลูกสาวในห้วงเวลาที่มันเจ็บปวดเนาะแต่ว่าคุณแม่ก็แกร่งพี่บอยว่าวันที่ ณิชารู้ว่า โตโน่กำลังเป็นข่าวกับผู้หญิงอีกคนเนี่ยคนที่เจ็บปวดและทรมานและเป็นคนที่น่าจะน่าชื่นอกตรมที่สุดก็น่าจะเป็นคุณแม่ยุ้ยของณิชานี่แหละค่ะให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะว่าคุณแม่จะเป็นเสาหลักจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับน้องเนาะในขณะเดียวกันอีกหนึ่งข้อความที่เป็น movement นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของต้องตาก็คือน้องสาวแท้ๆของโตโน่ภาคินค่ะต้องตาเนี่ยเขาก็ไปอวยพรณิชาเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่แปลว่าสุขสันต์วันเกิดณิชาจะคอยสนับสนุนเธอเสมอซึ่งณิชาเองก็ตอบกลับด้วยอีโมจิหัวใจนะคะ มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับคนที่เป็นกองเชียร์คู่รักคู่นี้เนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็คิดไม่ถึงณิชากับโตโน่เนี่ยค่ะคบกันมา7ปีเนาะเขาเริ่มต้นรู้จักรักกันเนี่ยค่ะตั้งแต่เล่นละครอยู่ที่ช่อง3กามเทศซ่อนกลนะคะแล้วก็จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยน้องณิชาเนี่ยเขาก็มีแฟนหนุ่มของเขาอยู่ก็คือน้องไอติมก็เป็นนักการเมืองตระกูลเวชชาชีวะนี่แหละนะเป็นนักการเมืองชื่อดังนะแล้วก็ออกมาเคลียร์ข่าวกันตอนนั้นนะคะแล้วก็จากนั้นก็เริ่มต้นคบพี่โตโน่มาเนี่ยเรื่อยๆช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นพี่ชายน้องสาวโตโน่ก็ให้เกียรติมากๆในการที่จะพูดถึงณิชาให้เกียรติทั้งณิชาเองแล้วก็ให้เกียรติทั้งครอบครัวณิชาด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชมโตโน่ว่าแสดงออกได้ในความเป็นลูกผู้ชายอย่างเต็มที่เนาะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาโตโน่ทำอะไรที่มันเรียกว่าสุดโต่งนะว่ายน้ำข้ามเกาะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเห็นณิชาเนี่ยค่ะถือผ้าถือน้ำคอยส่งสายตาเป็นกำลังใจให้ซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยพี่บอยก็เคยสัมภาษณ์ณิชาสัมภาษณ์โตโน่โตโน่ก็บอกว่าสิ่งที่ณิชาเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นพลังบวกมากๆในทุกๆวันให้เขาเนี่ยทำอะไรเพื่อสังคมเนาะนะคะเดียวกันเคยคุยกับณิชาณิชาก็บอกว่าก็ support โตโน่ในทุกๆเรื่องนะซึ่งณเวลานั้นเนี่ยเป็นคู่รักที่ มองแล้วก็น่ารักจริงๆนะคะแต่พอถึงวันนี้เนี่ยอย่างที่โตโน่เขาบอกเนาะผมก็มนุษย์คนหนึ่ง มันก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องยอมรับความผิดพลาดแต่สิ่งหนึ่งที่บอยบอกนั่นแหละว่าการเดินเกมของผู้จัดการส่วนตัวโตโน่ที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ดูขัดแย้งกับบริบทกับข้อเท็จจริงที่หลายคนเห็นว่าณิชาโตโน่ออกงานด้วยกันหรืออะไรใดก็แล้วแต่มันก็เลยกลายเป็นว่าการพยายามหาทางลงให้โตโน่ครั้งนี้เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยจะสง่างามซึ่งพี่บอยว่าการที่โตโน่ไปพูดที่สุโขทัยเนี่ยที่บอกว่าขอเสียงคนที่ผิดพลาดในชีวิตหน่อยขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักดีๆแต่ตัวเรามันเลวเนี่ย มันก็ยอมรับชัดๆใช่ไหมว่าโตโน่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะแล้วก็ขอโทษทุกคนซึ่งพี่บอยว่าความแมนของโตโน่เนี่ยมันก็ชัดเจนแหละว่ามันเป็นเรื่องที่เขาพูดแบบนี้จากหัวใจของเขาเป็นความจริงที่ออกมาพูดซึ่งก็คงจะไม่ต้องมาแถลงข่าวยอมรับหรือใดๆแล้วมันก็เป็นภาพที่ออกมาจริงๆนะคะหลายคนก็ลุ้นสองเรื่องสองฟากเนาะฟากแรกก็คือโตโน่จะงอณิชาสำเร็จไหมจะจบสัมพันธ์กับสาวคนนั้นอย่างไรในขณะเดียวกันหลายคนก็ให้กำลังใจณิชาพร้อมกับบอกว่าให้ณิชาหนีไปเนาะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆไปเริ่มต้นกับคนที่คู่ควรเหมาะสมเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่เชียร์ให้เลิกกันไปนะสำหรับความรักของณิชาโตโน่ซึ่งอันนี้คือภาพรวมที่พี่บอยเล่า
คน เสียงคนที่ เคยเจอกับความรักที่ดีๆ แต่เราที่มันเลว ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม
คำถามคือวันนี้มันหยิกเล็บเจ็บเนื้อมันเจ็บ
เพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่
ต้องไปสัมภาษณ์โตโน่โตโน่ก็คงจะเจ็บเพราะว่าเขาก็ออกตัวแรงอยู่แล้วว่า ทุกวันนี้เขาก็ทำตัวไม่ดีเนาะส่วนณิชาเป็นผู้หญิงที่ถูกแฟนนอกใจ มันยิ่งเจ็บปวดพี่บอยว่าวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ แยกย้ายต่างคนต่างไปทำหน้าที่ลูกที่ดี ศิลปินที่ดีชีวิตก็จะอาจจะดีตามไปด้วยในอนาคตหลายคนก็โดยเฉพาะผู้หญิงเนาะตามข่าวแล้วมันก็อินใช่ไหมคะก็รู้สึกให้กำลังใจณิชานะคะแต่พี่บอยเองก็ตามข่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันก็คนเรามันก็พลาดกันได้เนาะอย่างที่โตโน่เขาบอกนะว่าผมก็คนคนหนึ่งนี่แหละครับ แต่อย่างที่บอกว่าภาพก่อนหน้านี้มันเป็นภาพที่น่ารักนะเวลาออกงานการให้เกียรติของโตโน่กับณิชาเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดเนี่ยมันคิดไม่ถึงว่ามันจะมาจบกันที่การที่โตโน่จะไปเป็นมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมันซับซ้อนแล้วมันทับซ้อนในช่วงเวลาที่มันเป็นประเด็นข่าวกันอยู่ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทุกคนก็อย่าแรงเนาะให้กำลังใจณิชา และโตโน่ก็ควรจะให้กำลังใจ โตโน่ถึงวันนี้ก็ควรจะได้รับกำลังใจ แม้ว่ากำลังใจนั้นอาจจะ ไม่ได้มากมายแต่พี่บอยว่าคนคนหนึ่งที่มันสะดุดล้มและคนคนหนึ่งที่เคยทำประโยชน์และคนคนหนึ่งซึ่งเคย เป็นขวัญใจ เป็นคนที่น่ารักของสังคมพี่บอยว่าวันนี้โตโน่ออกมายอมรับหลายๆเรื่องคำขอโทษจากหนุ่มร็อกที่ชื่อโตโน่ก็คงจะเพียงพอที่จะทำให้เราให้เห็นว่าเขาได้สำนึกผิดแล้วค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้จากพี่บอยนะคะขอบคุณช่วงท้ายขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอบคุณฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสีผมคนไทยนะคะวันนี้พี่บอยแนะนำฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะนี่คือสีผมสวยๆโทนสีน้ำตาลที่จะทำให้คุณดูสุขภาพดีโดยที่ทำผมเปลี่ยนสีไม่ต้องฟอกนะคะมีหลายเฉดให้เลือกแล้วตรงปกแน่นอนตรงกล่องแน่นอนตรงตามที่อยากได้นะคะเนื้อครีมเขาจะเข้มข้นใช้ง่ายไม่ต้องจำสูตรนะคะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านเสริมสวยทั่วไปเลยนะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดใช้แล้วสีผมสวยเด่นเงางามดูสุขภาพดีไม่แสบหนังศีรษะแล้วไม่แสบจมูกด้วยค่ะกลิ่นจะหอมนะคะพี่ใบปักตะกร้าไว้แล้วคุณสามารถซื้อได้เลยนี่คือจริงใจเล่าวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจฟัง สวัสดีค่ะ